สวัสดีครับ LUANG Channel วันนี้สวัสดีครับราเชน หลานตานะเนี่ย โอ้ ตาโตเลยคุยกับแม่เนี่ย อะอาอีอีอุอูโอโอเอเอออ <laughs> เนี่ยเสียงเด็กได้แค่เนี้ยเสียงแหลม เสียงมาจากลำคอโดยตรงเนี่ย เห็นไหมราเชน คุยกับแม่เหรอ เห็นไหมเสียงแหลมเลยจังเลย เอาอีกทีดิ
จัง
นี่เล่นกับแม่เล่นกับแม่นะกำลังฟังนะ กำลังฟังกำลังมองนะว่าจะโต้ตอบอะไรดีว่า เรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียนยังไม่ได้เรียนนะ โตก่อนนะ คุยกับแม่คุยดีดีนะ เอา อ้าวคุยกับแม่มั่งคุยกับตามั่งคุยกับพ่อบ้างนะ แหมทำตื่นเต้นนะเอ้า โอ้ คุยจังเลย แปลว่าอะไร หรือว่าให้เลขให้หวย ฮะ